สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เช้าวันหยุดสบายๆ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับเราพบกันทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรม เราจะเริ่มด้วยการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
วิถีมุสลิมไทยเรายังอยู่กันที่จังหวัดพังงานะครับ เพื่อที่จะมาดูรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ในแต่ละท้องถิ่นนะครับของจังหวัดพังงาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผม นายดุลอาลิมกะซีรัก เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านโคกไข่หมู่หนึ่งตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา หมู่หนึ่ง บ้านโคกไข่เนี่ยอยู่ติดชายฝั่ง นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร เป็นส่วนของป่าโกงกางชายฝั่งนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่สร้างบ้านเรือนด้านการเกษตร อาชีพหลักของ ชุมชนบ้านโคกไข่ ก็อยู่ชายฝั่ง ก็ทำประมงเป็นหลักนะครับ เป็นประมงขนาดเล็ก ไม่ใช่ประมงแบบ พาณิชย์ ทำแบบพึ่งพาทรัพยากรนะครับไม่ทำลายทรัพยากร ประชากรในบ้านโคกไข่นะครับก็มีจำนวน หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนะครับแล้วก็มี สามร้อยยี่สิบ เก้า ครัวเรือน นะครับ นับถือศาสนาอิสลาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภูมิเดิมเนี่ยบ้านโคกไข่ของ ของที่นี่เนี่ยเป็นเมืองนะครับเป็นเมืองท่าเป็นตลาดที่ใหญ่ มีตลาดนัดที่ใหญ่มี โรงมโหรสพ มีโรงหนังที่ชุมชนโคกไข่เนี่ยนะครับ ก่อน ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับมีโรงงานโรงเลื่อยไม้ขนาดใหญ่ในชุมชนนะครับแล้วก็มีเตาถ่านมันเป็นอาชีพที่ยุคก่อนนี้เขาได้ ได้ทำงานหาเงิน ในเรื่องการตัดไม้ โกงกางนะครับ เพื่อเผาถ่านและนำ นำไปส่งที่ต่างถิ่น แต่ปัจจุบันนี้ นะครับหลังจากที่ ทางราชการยกเลิก การตัดไม้ทำลายป่า ระบบต่างๆที่อยู่ในความเจริญในยุคนั้นนะครับ ก็สิ้นสุดกันนะครับสิ้นสุด จากยุคสมัย หลังจากที่กฎหมายทางประมงเขากำหนดห้าม ห้ามจับปลาโดยการใช้ โพงพาง นะครับพี่น้องก็ขาดรายได้ นะครับสูญเสียรายได้จากการการการประมงไปพอสมควรกว่าจะ เปลี่ยน แนวทางในการประกอบอาชีพ นะครับก็ใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอาชีพหลักของของ บ้านโคกไข่ก็ประมงแต่ไม่ไม่ใช่ประมงแบบพาณิชย์เหมือนสมัยก่อน ประมงชายฝั่งเช่นการ จับปูดำใช้ลอบ อ่านะครับแล้วก็การ เลี้ยงปลาเก๋าในกระชังนะครับ การเลี้ยงปลาเก๋าในกระชังเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพ ที่สร้างความมั่นมั่นคงและมั่งคั่งให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชัง เนื่องจากว่าเมืองพังงาอาจังหวัดพังงาเนี่ย พี่น้องใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงภูเก็ตนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ก็นำสินค้าจากปลาเก๋าเนี่ยเป็นอาหารชั้นโปรด ของนักท่องเที่ยวนะครับราคาสูง นะครับทำให้ เลี้ยงเนี่ยคุ้มต่อการเลี้ยงกับเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็มีหอยนางรมนะครับเป็น แหล่งผลิตที่ใหญ่ ของภาคใต้นะครับมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในในบ้านโคกไข่ในชุมชนไข่เนี่ย เยอะมากนะครับแล้วก็นำส่งมอบต่อให้กับพี่น้อง เกษตรกร ที่เลี้ยงหอยนางรม ต่างถิ่น มากไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ก็นำส่งเข้าสุราษฎร์นะครับเพื่อเพื่อ เลี้ยงขุนต่อให้ให้ตัวอ้วนนะครับนี่คือช่องทางของอาชีพของชุมชนบ้านโคกไข่ในเรื่องของประมง นะครับนอกเหนือจากอาชีพเหล่านี้ก็มีการค้าขาย ผมบอกแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ย บ้านโคกไข่ เป็นเป็นตลาด เป็นตลาดของชุมชน มะรุ่ยนะครับ ในยุคนี้เนี่ยการค้าขาย ก็เป็น สิ่งที่จำเป็นสำหรับ คนในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเอาสินค้าจากในชุมชนไปขายตลาดนัด ไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์นะครับผมถือว่า บ้านโคกไข่เนี่ย มีสายเลือดของนักค้านักขาย นะครับพอสมควร ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ของการศึกษา ของชุมชนบ้านโคกไข่นะครับ บ้านโคกไข่ก็มีผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานจบมา ก็ไม่ต่ำกว่า สองสาม คน นะครับแล้วก็ มีกำลังใกล้จะเปิดโรงเรียนสอนฮาฟิซนะครับในชุมชนบ้านโคกไข่แห่งนี้นะครับ ก็ได้เปิดสอนในเรื่องของ เด็กๆอ่านอ่านเกี่ยวกับ ภาษาอาหรับนะครับ ก็กลางคืนนะครับมีการสอนเกี่ยวกับเบื้องต้นของอัลกุรอานนะครับแต่อนาคตจะนำเด็กที่สนใจเกี่ยวกับ การอ่านกุรอานต้องจำอัลกุรอานนะครับก็จะ ในชุมชนก็จะวางแผนเกี่ยวกับ หานักเรียนนะครับให้มาฮาฟิซกัน นะครับนั่นเรื่องของการศึกษาในส่วนของ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ โคกไคเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับ เกิดขึ้นจากการรวมตัวของ คนในชุมชนหลังจากที่ทางการงดการจับปลาแบบโพงพางนะครับก็ ผู้นำในยุคนั้นก็หันมาสร้างอาชีพโดยการรวมกลุ่มเปิดสถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นๆนะครับตอนนี้ก็มี สปาโคลนแล้วก็ ปูมดแดงนะครับถ้ำโบราณนะครับถ้ำคนโบราณหรือถ้ำผีวะโต นะครับแล้วก็ หาดหอยตลับ นะครับในในชุมชนของเราเนี่ย ก็มีกิจกรรมนะครับการอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ทรัพยากร ชายฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปูปูดำนะครับก็มีการอนุรักษ์กั้นเขตบริเวณให้กับปูอยู่นะครับเพื่อที่จะมีให้เขา เจริญพันธุ์ในตรงนั้นแล้วก็ได้ไปวางไข่ในสถานที่ของเขาได้ได้วางไข่นะครับเพื่อให้เกิดอาชีพที่ยั่งยืนนะครับให้กับพี่น้องในชุมชนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อนุรักษ์เกี่ยวกับ ปูม้านะครับพี่น้องที่ได้ปูม้านะครับ ชาวประมงที่ได้ปูม้ามาก็ปูไข่นอกกระดองก็นำไปให้ กลุ่มของ ท่องเที่ยวนะครับได้อนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์คือหมายถึงว่าได้ให้เขาไปอยู่ในในในสถานที่เขากำลังที่จะปล่อยไข่เมื่อปล่อยไข่ออกมาแล้วก็ปล่อยลงไปแม่น้ำหลังจากนั้นก็คืนให้กับชาวประมงที่จับได้ส่วนไข่ที่ปล่อยลงทะเลก็กลับไปสู่ธรรมชาติให้กับพี่น้องในชุมชนได้ จับมา เป็นอาชีพต่อไปนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ พี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับ สามารถมา มาชมนะครับมา มาเที่ยวได้นะครับ โดยการผ่าน ผ่านกลุ่ม กลุ่มท่องเที่ยวบ้านโคกไข่นะครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง ที่จะเดินทางมาโคกไข่แล้วก็ต้องการที่จะกินอาหารซีฟู้ดนะครับ ก็มีร้านอาหารนะครับ โคกไข่ซีฟู้ดนะครับ ก็มีให้พี่น้องได้ ได้ได้รับประทานกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอ เชิญชวนนะครับ พี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับ ในประเทศต่างประเทศนะครับ ก็เชิญนะครับมายินดีและต้อนรับที่จะมาเที่ยวในชุมชนบ้านโคกไข่แห่งนี้นะครับ บ้านโคกไข่แห่งนี้เนี่ย เป็นชุมชนมุสลิม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความสงบร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่จะให้เที่ยวชมนะครับ เข้ามาหรือว่าโทรโทรมาที่กลุ่มท่องเที่ยวบ้านโคกไข่นะครับ ซื้อคำว่า แหล่งกลุ่มท่องเที่ยวบ้านโคกไข่พี่น้องก็จะได้แพ็กเกจนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวราคาต่างๆนะครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับ การสวมหน้ากากอนามัย ใส่ใจการล้างมือ ถือระยะห่าง เดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาแห่งนี้ เป็นประจำนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยถึงประเด็นสำคัญและเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกหน่วยงานหนึ่ง นั่นก็คือหน่วยงานของการไกล่เกลี่ย ผมกำลังจะชวนท่านผู้ชมนะฮะมาพูดคุยถึงชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานนะครับในระบบซูมแล้วท่านพันตำรวจโทปรีชาอับดุลลอฮ์ครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะมัสลามครับท่านครับสวัสดีครับท่านครับครับผม
ครับ ครับผมสบายดีนะครับ
ก็งานเยอะนิดนึงสองสามอาทิตย์ละ
ครับผม
<laughs> คนเพิ่งจะจบงานครับ
ครับผมฮะฮะ ฮะอันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับก็เลยอยากให้ท่านเนี่ยได้ปูพื้นซะก่อนนะเกี่ยวกับ ที่มาของการก่อตั้งชมรมรวมถึงวัตถุประสงค์นะครับของชมรมผู้ไกล่เกลี่ยนะฮะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งนี้ครับ
การจัดตั้งชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบปีกว่าๆเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับเป็นการรวมตัวของผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานชาติที่ได้มีการอบรมขึ้นทะเบียนกับสำนักงานแห่งชาติครับ
อืมครับผม อืม
การนี้มีจำนวนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านครับ มีทั้งหมดยี่สิบสอง
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งมีผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานชาตินี่ทั่วประเทศนะฮะ ตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานตะวันออกนะภาคตะวันตกภาคกลางต่างๆ ถึงภาคใต้ครับท่านครับ
อืม
วัตถุประสงค์ในการที่จัดตั้งชมรมไกล่เกลี่ยก็คือจะรวบรวมสมาชิกที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ให้มารวมกันเพื่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ย ซึ่งการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเป็นงานที่สำคัญที่สุดของกระบวนการยุติธรรมอีกระบบหนึ่งนะของประเทศไทยเนี่ยเป็นงานงานที่ประชาชนหลายท่านอาจจะยังไม่ได้รับรู้ฮะดังนั้นตรงนี้รายการนี้ผมขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมานงามขนงมากที่ได้ให้ผมมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องการไกล่เกลี่ยครับครับท่านครับ
อืม ครับ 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 ครับผมครับผมฮะเอ่อท่านฮะในกรณีอย่างนี้เนี่ยการไกล่เกลี่ยเวลาเราพูดถึงไกล่เกลี่ยเนี่ยเรามักจะนึกถึงในระดับเมื่ออยู่ในศาลนะฮะไกล่เกลี่ยก่อนเพื่อจะให้ไม่มีคดีเข้าไปรกศาลหรือเป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วแต่เนี่ยนะแต่ที่การไกล่เกลี่ยนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในขั้นตอนไหนครับมันจะอยู่ในขั้นตอนไหนที่เราทำนะ
ครับ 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 การไกล่เกลี่ยของสำนักงานชาติเป็นการไกล่เกลี่ยระบบของขั้นของขั้นตอนของการขึ้นบนโรงพักแล้ว การเป็นคดีความแล้ว
โอ้ครับผม ครับ
ครับการเป็นคดีความของตามสถานีตำรวจต่างๆ ก็คือการเข้าสู่ระบบการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
อืม
เมื่อเป็นคดีความแล้วนะคู่กรณีเนี่ยมีทั้งผู้เสียหายนะครับกับกับกับผู้ทุกหาผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยจะมีสองฝ่ายนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าสองสองฝ่ายเนี่ยประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยกันนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถที่จะให้ทางสถานีตำรวจหรือพนักงานสอบสวนในคดีเนี่ยเรียกทั้งสองฝ่ายมาพบกันแล้วถามว่าจะมีการไกล่เกลี่ยไหม
อืม
ถ้ามีการไกล่เกลี่ยปั๊บพนักงานสอบสวนที่จะเรียกผู้ไกล่เกลี่ยนะฮะที่สำนักงานชาติเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้มาพบกับคู่กรณีนะ
อืม
การมาพบคู่กรณีเนี่ยจะต้องสมมติว่ามีหนึ่งโรงพักนะฮะสถานีตำรวจสมมติจะเป็นเป็นบางชันนะฮะ
ครับ
พนักงานสวนนะที่เป็นตำรวจก็เรียกผู้ไกล่เกลี่ยที่ประจำที่สถานีตำรวจนครบาลบางชัน เข้ามานะอาจจะมี สามสี่ คนเนี่ยก็ให้ดูว่า
อืม
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพอใจจะเลือกคนไหนนะ
อืม
ให้เลือกนะให้สองฝ่ายเลือกเลือกฮะ
อืม
ถ้าพอใจแล้วพุทธมีสี่คนพอใจคนที่หนึ่ง
อา
นะทั้งสองพอใจก็เลือกคนที่หนึ่งสองสามสี่ก็ไม่ต้องก็เข้ามาจะเจรจากันนะ
อืม อืม
การเจรจาก็อยู่ในขั้นตอนภายในหกสิบวันนะครับ
อืม
ถ้าผลประการใดในการเจรจาไม่คืบหน้าเนี่ยก็จะต้องมาคุยกันใหม่ว่าจะทำอย่างไรนะครับถ้าไม่ตกลงกัน ก็ไปสู่กระบวนการพิจารณาขั้นตอนของการสอบสวนเหมือนเดิมแต่การไกล่เกลี่ยนะครับอาจารย์สมานครับ
อืม ครับ
ประโยชน์ของมันก็คือหนึ่ง ถ้ามีการไกล่เกลี่ยกันได้ตกลงกันได้ท่าน คู่กรณีอย่างเช่นกรณีกรณีลักทรัพย์นะฮะ
อืม
กรณีลักทรัพย์สมัยก่อนนี่ไกล่เกลี่ยไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องเป็นคดีอาญานะฮะความผิดอันยอมความได้แต่อันนี้
อืม
กระบวนการไกล่เกลี่ยสามารถไกล่เกลี่ยได้
อ๋อครับ
สมัยก่อนนะลักลักของในห้างเชลนะครับที่เขาห้างสะดวกซื้อเนาะหรือว่าใน
ครับ อืม
บ้านที่มี มะม่วงนะครับแล้วก็มีลูกมะม่วงไปลักครับ
อืม
ต้องไปคดีความครับบางคนบอกไกล่เกลี่ยไม่ได้มะม่วงลูกเดียวทำไมต้องไปดำเนินคดีนะอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อที่เราเห็นว่ามันไม่ไม่สมควรแต่กรณีนี้พรบไกล่เกลี่ยสองห้าหกสองเนี่ย ปรากฏว่าสามารถไกล่เกลี่ยได้ครับอาจารย์ อ่า
อืมครับ
มันการไกล่เกลี่ยตรงนี้ไม่ใช่ไกล่เกลี่ยคดีลักทรัพย์นะคดีอย่างอื่นแต่เป็นมีเงื่อนไขว่าความผิดอันยอมความได้นี่สามารถไกล่เกลี่ยได้ครับประการที่สองความผิดที่มีอัตราโทษ ไม่เกินฮะไม่เกินนะอัตราโทษคือ เอ่อไม่เกินสามปีนะครับการไกล่เกลี่ยเนี่ยผู้ต้องหาที่เป็น
ครับ
ผู้กล่าวหาเนี่ยไม่ต้องพิมพ์มือ หนึ่งอย่างนะ
อ๋อครับอืม
สองไม่ต้องไปประกันตัว ฮะ
อืม
สามไม่ต้องเสียค่าทนายความ
อืม
ไม่มีการเสียเงินสัก
อืม
บาทหนึ่ง
ครับ
อ่าทุกอย่างนี่อยู่ในระบบการไกล่เกลี่ยหมดอ่า
อืม
ถ้ามีการไกล่เกลี่ยตกลงกันได้เนี่ยนะทั้งสองฝ่ายสมมติว่าโอเคอ่าคุณลักทรัพย์ไปนะหรือว่าลักของในห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ตรงนี้ถือว่าผู้ไกล่เกลี่ยนะเหมือนการตัดสินเบื้องต้นคือสามารถ ตกลงได้ครับคดีความยุติลงเลย
อ๋อครับผมครับ
นะอาจารย์ อ่ายุติลงไม่ต้องไปมีทนายความไม่ต้องทางสวนไม่ต้อง
ครับ ครับ
ทำสำนวนไปฟ้องศาลอ่า
อืม
ยุติแต่มีการบันทึกตามตามอะไรตามพรบไกล่เกลี่ยมีว่ายอมความยังไงตกลงยังไงนะฮะไม่ติดใจยังไงปั๊บ
ครับ
ผู้ไกล่เกลี่ยก็นำสำนวนเนี่ย ส่งให้นำสวนไปส่งอัยการนะครับอัยการก็
อืม ครับ
ดูในความเป็นสำนวนปั๊บเห็นว่ามีการไกล่เกลี่ยได้ก็เลยสั่งไม่ดำเนินคดีคือสั่งยุติการดำเนินคดีเลยจบเลยกลับบ้านได้
ไม่ฟ้อง อืม ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะฮะก็คือขั้นตอนอยู่ที่เจ้าพนักงานตำรวจก่อนเลยก่อนที่จะถ้าหากว่าตกลงกันได้ก็ไม่ต้องส่งฟ้องไม่ต้องไปศาลนะฮะเพราะนั้นเป็นขั้นรอนขั้นขั้นตอนแรกเลยนั่นเองแต่ว่าต้องมีการลงบันทึกกันนะฮะเพื่อที่จะ
ครับ อ่า ครับครับ ครับครับครับ
ยอมความหรือชดใช้กัน นะฮะ
ครับ
ชดใช้กันตาม
เรื่องการนี้ผม มันมีการไกล่เกลี่ยก่อนแจ้งความ
ครับ
นี่มีอีกอ่า
อ๋อครับ มี เออ ครับ
มันมีขั้นตอนก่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 อนจะไปแจ้งความที่โรงพักการไกล่เกลี่ยก่อนแจ้งความก็คือทั้งสองฝ่ายยังไม่ไปโรงพักนะฮะ
อืม อืม
แต่มีการลักทรัพย์การอ่ามีการทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
ครับ
ทำร้ายกันหรือมีการรถชนกันรถชนกันก็ไกล่เกลี่ยได้
อืม เออครับ
อ่าไม่ต้องไปไปที่โรงพักไปไปที่ศูนย์เขามีคือศูนย์ไกล่เกลี่ยเอ่อข้อพิพาทภาคประชาชนขณะนี้แต่ละเขตเนี่ยมีศูนย์ไกล่เกลี่ยในประจำเขตทุกทุกเขตเนี่ย
อืม
เกือบหกเจ็ดศูนย์แล้วฮะ
อ๋ออืม
ทีนี้ ทางเขตทางตำรวจกำลังประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยอยู่ที่ไหน
อ๋อครับผม
อ่า
ครับ ๆๆ
อ่าอ่าอาจจะอยู่ในเขตหรืออยู่ประจำมัสยิดก็มีประจำวัดก็มี
ครับ อืม ครับ
มีมีหมดนะอ่าสิ่งเหล่านี้ต่อไปประชาชนไม่ต้องขึ้นโรงพักไม่ต้องขึ้นคดีความคดีรถชนกันก็สามารถไกล่เกลี่ยได้อ่าอ่าประกันมาหาผู้ไกล่เกลี่ยเลย
ครับผม อืม ครับผม อืม ครับ
แต่ที่อาจารย์บอกอีกครั้งนึงคือการไกล่เกลี่ยบนศาลใช่ไหม
ครับ
การไกล่เกลี่ยบนศาลนี่ไม่ใช่เรื่องของพวกผมแต่เป็นเรื่องของศาลการไกล่เกลี่ยของศาลคือผู้ประนีประนอมศาล
อืม ครับผม อืม
อ่าเขามีกี่คำคำใหม่ผู้ประนีประนอมศาลอ่า
ครับผมครับๆ
มันจะเป็นบนศาลกันอ่าแล้วเราไม่เกี่ยวแต่
ครับผมครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอันนั้น
แต่อาจารย์ครับ
อันนั้น ครับ
คดีบนศาลคดีการบังคับคดีมีการอายัดทรัพย์สินอาจารย์ใช่ไหมสามารถลงมาไกล่เกลี่ยกับพวกผมได้
อืม ครับผม ครับ
อาจารย์ว่าคดีคดีคดีติดหนี้ธนาคารนะฮะไปกู้มาไม่มีเงินจ่าย
อืม ครับ
ธนาคารยึดยึดที่อายัดที่ยึดอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์รู้ไหมตอนนี้สามารถไกล่เกลี่ยได้เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว
ครับ
มีการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้
อืม
ของกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ไปเปิดที่ศูนย์ไบไบเทคที่ตรงบางนา
ครับผม
มีคนมาไกล่เกลี่ยประมาณเกือบเป็นหมื่นจำนวนหมื่นนะฮะ
เอาละครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ
ครับ
คนที่จะมาเป็น เอ่อ ผู้ไกล่เกลี่ยที่ว่าเนี่ยนะครับ หรือเป็นสมาชิกเนี่ย จะต้องเป็นเอ่อ
ครับจะ
พนักงานเจ้าที่ตำรวจหรือเปล่า หรือว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับท่านใดก็ได้ครับ
อ๋อ ครับ
ความรู้ก็ไม่ต้องครับไม่มีปริญญาตรีก็มามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้
อืม อืม
ท่านต้องไปสมัครนะฮะที่มีสองอย่างคือมีผู้ไกล่เกลี่ยของกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรม
ครับ
เป็นของภาคประชาชนนะฮะ
ครับ
ท่านต้องไปสมัครที่กรมคุ้มครองสิทธิเขาจะมีการขึ้นการอบรมสมัครนะใช้ระยะเวลาการอบรมประมาณห้าวันนะครับ
อืม ครับ
ห้าวันห้าคืนนะฮะเสร็จแล้วก็จะเป็นได้รับประกาศเป็นผู้ไกล่เกลี่ย
อืม ครับ
มีมีมีบัตรประจำตัวจากกระทรวงยุติธรรมให้ท่านนะสำหรับผมคือผู้ไกล่เกลี่ยของกระทรวงชาติก็ไปยื่นสมัครที่สถานีโรงพักที่ท่านอยู่อ่าไปบอกตำรวจเลยว่าเราอยากเป็นผู้ไกล่เกลี่ยขอยื่นใบสมัครไปอ่าก็ส่งวุฒิ
อ๋อครับ อืม อ๋อครับ
วุฒิบัตรไปนะฮะแล้วก็ทะเบียนบ้านเราประชาชนเท่านั้นเองไม่มีไม่มียากท่านเชื่อไหมครับผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยในภาษาของกระบวนการธรรมเนี่ย
ครับผม
เป็นผู้ตัดสินความระดับเบื้องต้นนะนะ
อืม
การไกล่เกลี่ยของของเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฮะทั้งกรมสิทธิ์ทั้งสำนักงานชาติเนี่ย สามารถประหยัดงบประมาณของรัฐบาลที่ไม่ต้องเอาคู่นี้เนี่ยขึ้นศาลนะฮะ
อืมครับ
เป็นพันพันล้าน
ครับผมเพราะถือว่าเป็นการที่เราร่วมกันช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งเลยนะครับเอาละครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยท่านในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับนะฮะเป็นประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเอ่อ
ครับ ครับ ครับ
เอ่ออยากจะให้พูดสักนิดหนึ่งตรงนี้นะฮะว่าท่านวางตัวอย่างไรหรือว่าทำให้ผู้คนทั่วไปยอมรับในฐานะที่เราเป็นมุสลิมด้วย
ครับต้องขอขอบคุณ ทุกท่านสมาชิกท่านที่มีส่วนเลือกผมมาเป็นประธาน ชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานชาติ
อืม
คือเราอาศัยความที่เราทำงาน ด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริง
อืม
ไม่แฝงผลประโยชน์มีความโปร่งใสหรือความมุ่งมั่นในการทำงาน
ครับ
ชมรมผมนี่ขับเคลื่อนตลอดเวลาช่วงก่อนโควิดนี่เราไป ไปเยี่ยมผู้ไกล่เกลี่ยนะฮะทุกทุกจังหวัดทุกภูมิภาคแล้วก็ไปพบกับผู้บังคับการตำรวจ
อืม
ประจำจังหวัดต่างๆนะ
อ๋อฮะ
ให้ผู้ไกล่เกลี่ยกับผู้บังคับการตำรวจมาพบกันเพื่อให้รู้จักกันในการทำงานนะแล้วไปบริจาคสิ่งของนะพวกน้ำพวกแมส
อืม ครับ
พวก
ครับ
อุปโภคบริโภคเราเรามีผู้สนับสนุนเป็นผู้ใจบุญนะที่เขาเป็นที่ปรึกษาของชมรมบ้าง
อืม
เป็นกรรมการชมรมบ้าง ไปช่วยกันจากจังหวัดเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานไกล่เกลี่ยด้วยนะตรงนี้
ครับ
ที่ผมได้รับเลือกที่วางใจเพราะเขาเห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่ง นะ
อืม
จะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่จิตใจการมุ่งมั่นการทำงานเนี่ยให้รู้ว่าเราจะอยู่ศาสนาใดก็ตามทุกคนเป็นคนไทย
เออ อืม ครับผม
ทำงานร่วมกัน
ครับ
มีจิตอาสาเพื่อทำความ นำประโยชน์สุขให้กับประชาชนกิจกรรมมันเนี่ยท่านบอกว่าเหมือนการทำบุญให้กับ
อืม อืม
คนที่มีฐานะยากจนเพราะบางคนเป็นคดีความเนี่ยฮะ
ใช่
พอเป็นปั๊บสมมติเป็นผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีเงินประกันตัวต้องอยู่ในห้องขังถูกไหมท่าน
ครับใช่
นะ ถึงแม้จะมีกองทุนยุติธรรมในการประกันตัวบางกรณีประชาชนบาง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 ท่านบางภูมิภาคไม่ทราบนะแต่การไกล่เกลี่ยนี่
อืม
งดในการ กักขัง จับกุม
อืม
งดในการต้องเอาเงินไปประกันตัว
ครับ
งดในการต้องอาสา นำเงินไปให้ทนายความที่ต้องมาช่วยเหลือทางคดีถูกไหม
อืม
ที่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการทำบุญให้กับประชาชน
ครับ ครับ
และคนในประเทศ ครับนั้นสิ่งตรงนี้ผมบอกว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยสมัยก่อนมีการไกล่เกลี่ยจริงแต่ไม่มีกฎหมายรองรับ
ครับผม อืม
ไกล่เกลี่ยเสร็จนะฮะคู่กรณี บิดพลิ้ว ปั๊บ การเจรจาล้มเหลวแต่การไกล่เกลี่ยของเรานี่ไม่สามารถบิดพลิ้วได้
อืม
เพราะถือว่าท่านยอมรับในการตัดสินคดีความระหว่างสองฝ่ายแล้วเป็นคันบังคับคดีถ้าท่านไม่สามารถที่จะตกลงตามที่ เจรจาหรือไกล่เกลี่ยแล้วจะนำผลบังคับคดีไปสู่ศาลให้ศาลบังคับคดีเลยไม่ต้องไปนั่งพิจารณากระบวนการ
ครับ อ่าเอาละครับวันนี้นะถือว่าเราได้รับความรู้นะครับแล้วก็ข้อมูลการทำงานของชมรมนี้นะในเวลาอันจำกัดนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพันตำรวจโทปรีชาอับดุลเลาะห์นะฮะประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับ ครับ ครับผมครับ
ครับ
ครับท่านอาจารย์สมานครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะผลักดันสังคมให้เกิดความสงบสุขและยุติธรรมนะครับวันนี้ช่วงวิธีสนทนาเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ คนเราในสังคมนะครับถ้าหากว่าเราขัดแย้งซึ่งกันและกันสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือควรที่จะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่จะหันหน้าพูดคุยกันนะครับในเมื่อต่างคนต่างไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งอย่าเอาสิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ เป็นที่ตั้งแต่เราต้องถอยหลังและรับฟังคนอื่นบ้าง เพราะบางทีสิ่งที่เรารับฟังอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการสิ่งนั้นก็ได้นะครับ นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เรารับรู้หรือได้ยินมาคุณจะมีการตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงและถูกต้องก่อนที่จะพูดออกไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพอเพียงแล้วสำหรับบุคคลหนึ่งจะได้ชื่อว่าเขาเป็นคนโกหกคือเขาพูดทุกสิ่งในสิ่งที่เขาได้ยินมาบันทึกโดยมุสลิม